สวัสดีค่ะ ให้โชคทุกปี พิธีประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ แห่ส่องทะเบียนรถเครน ยกพระงวด 1 สิงหาคม 67 วันที่ 22 กรกฎาคม 67 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดโพกลาง ตำบลนางัว อำเภอเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้จัดพิธีอัญเชิญชิ้นส่วนด้านหน้าตักหลวงพ่อควร พระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานบนแท่นประดิษฐ์ที่สูงกว่า 6 เมตร โดยมีประชาชนชาวบ้านศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพิธีจำนวนมาก และที่พลาดไม่ได้ ผู้ที่เข้าร่วมพิธีต่างก็สังเกตป้ายทะเบียนรถเครนที่ใช้สำหรับยกองค์ เพื่อจะเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคงวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 ที่จะถึงนี้ เมื่อรถเครนได้บรรทุกชิ้นส่วนหน้าตักองค์พระมาถึงวัด ชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาได้พากันแต่งกายด้วยชุดนางรำประจำหมู่บ้าน พร้อมกับร่ายรำถวายการต้อนรับรำไป พร้อมกันนี้พระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์จนกระทั่งรถเครนได้ยกชิ้นส่วนประดิษฐานเสร็จสิ้นเป็นอันเสร็จพิธี ซึ่งพิธีผ่านไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีอุปสรรคหรือปัญหาใดๆ พระครูสุดพัชรสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดโพกลางเปิดเผยว่าวัดโพกลางได้ก่อตั้งมานับร้อยปีแล้ว เมื่อครั้งที่หลวงพ่อควรเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่สองได้อัญเชิญพระพุทธรูปเนื้อสำริดปางมารวิชัยมาไว้ที่วัด เพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้สักการบูชา กระทั่งหลวงพ่อควรได้มรณภาพ แต่สมัยนั้นยังไม่มีการถ่ายภาพ จึงทำให้ไม่มีภาพของหลวงพ่อควร ชาวบ้านจึงได้พร้อมใจกันตั้งชื่อ พระพุทธรูปที่หลวงพ่อควรนำมาประดิษฐานไว้ที่วัดว่า หลวงพ่อควร เพื่อเป็นการรำลึกถึงหลวงพ่อควรที่ชาวบ้านเคารพบูชามาจนถึงปัจจุบันนี้ ต่อมาทางวัดกลางและคณะศิษยานุศิษย์ได้เห็นพ้องต้องกันว่าจะสร้างพระพุทธรูปหลวงพ่อควรองค์ใหญ่ปางมารวิชัย หล่อด้วยทองเหลืองขนาดหน้าตัก 5 เมตร สูง 7 เมตร โดยแบ่งหล่อออกเป็น 3 ชิ้น คือส่วนหน้าตักหน้าอกและส่วนเศียร โดยวันนี้ได้อัญเชิญส่วนหน้าตักมาประดิษฐานไว้บนแท่นที่มีความสูง 6 เมตร และก็อัญเชิญชิ้นส่วนอื่นๆ มาประดิษฐานไว้ลำดับต่อไป โดยได้กำหนดไว้ว่าในส่วนเศียรนั้นจะนำมาประดิษฐานในวันทอดกฐิน หลังจากวันออกพรรษา แล้วก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกเป็นลำดับต่อไป สาธุชนท่านใดประสงค์จะร่วมทำบุญก็สามารถติดต่อได้ที่วัดโพกลาง ตำบลนางัว อำเภอเพชรบูรณ์ ในได้ทุกๆวัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างที่ประกอบพิธียกชิ้นส่วนหน้าตักที่ประดิษฐานนั้น บรรดาชาวบ้านที่ชื่นชอบการเล่นหวยก็สังเกตป้ายทะเบียนรถเครนที่ใช้ยกชิ้นส่วนหน้าตักหลวงพ่อควร เพื่อที่จะนำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคงวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 โดยเลขทะเบียนรถเครนดังกล่าวคือ 09242 ย้ำนะคะ 09242 ขอบคุณสยามนิวค่ะ